สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนี่แหละครับผม องุ่นนะครับผมองุ่น องุ่นดำองุ่นไวน์นะครับ ขางตัวไอนะครับ สายพันธุ์ชื่อก็ มัลเบกนะครับ อันนี้จะเป็นมัลเบกลูกดำนะครับ ลูกดก นี่ กินเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวเมา หวานนะครับ เล็กหน่อยก็ทำไวน์แหละ สายพันธุ์มัลเบก ลูกสีดำนะครับ ปกติ ทุกปีก็จะลูกใหญ่ครับ ปีนี้ลูกเล็กนะครับ เนื่องจากเราเอากิ่งไว้เยอะนะครับ กิ่งเราเอาไว้เยอะมาก เอาไว้หลายตานะครับ มันก็เลยแย่งอาหารกัน เพราะว่าการเก็บเกี่ยวอยู่นี่เขาใช้รถดูดนะครับ หรือว่า รถปั่นองุ่นนะครับ ใช้รถดูด เขาจะกะเอา เป็นตัน ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับ มันจะละเอียดหมด เขาชั่งน้ำหนักอยู่ที่ น้ำนะครับ แล้วก็เนื้อขององุ่น บวกกันนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่เป็นมีปัญหาครับ ขอแต่ปีนี้ก็ จำนวนหลายตันก็พอแล้ว หลายตันก็หลายบาทนะครับ นี่ดูครับองุ่น พวงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลายพวง ตาหนึ่งก็จะพวงหนึ่ง ท่านผู้ชมดู ตาหนึ่งก็จะพวงหนึ่งครับ สองตาก็สองพวงครับ แต่ว่าตาหนึ่งเดี๋ยวกิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งมันก็ก็จะออกที่เราเหลือไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการ แต่งกิ่งนะครับ เราไว้ตาหนึ่งตาหนึ่งออกสอง สองกิ่งนะครับสองแขนงท่านผู้ชมดู ตาหนึ่ง ออก เป็นสองกิ่ง หรือว่าสองแขนงนะครับ แขนงหนึ่งออกมามี หนึ่งสองสอง ช่อดอกนะครับ ก็จะ ตานี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัม กับพวงองุ่น สี่ห้าพวงนะครับ นี่ตานี่ต้นนี้สมบูรณ์มากหนึ่ง สอง สองครับอันนี้สามครับสามพวงครับ ต้นนี้สามพวง กับบวกอีกต้นนี้ก็อีกสองพวงครับเป็นห้าครับผม นี่ต่อตาหนึ่งก็โลหนึ่งแล้วครับ ตาละหนึ่งโลก็ประมาณได้ สายพันธุ์มัลเบกอันนี้จะเป็น เขาฉีดนะครับฉีด น้ำตาล ให้มันเพิ่มความหวานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเอาขาวๆอย่างนี้ครับอันขาวๆท่านผู้ชมเห็นไหม ขาวๆนี่จะเป็นยีสต์นะครับสร้างยีสต์ เวลาไปหมักก็ ประปนกันครับ ก็มียีสต์ในตัว เป็นหมักก็สามารถเป็นแอลกอฮอล์ได้ แอลกอฮอล์นะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่ยีสต์อะไรมากมาย ไปเดินชมครับ นี่ก็พวงใหญ่มาก นี่ดูครับนี่โอ้โห พวงใหญ่มาก เต็มนะครับ แน่นเอียดเลย เดี๋ยวพาเดินชม ค่อยไปนะครับ ไปไวไม่ได้ วาย นี่ นี่เกือบจะสองโลแล้วมั้ง ตัดออกครับนี่ เกือบจะสองโล ใหญ่มาก มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เริ่มจะสุก อ่าจัดๆแล้วนะ แล้วสักหน่อยก็เหี่ยวก็ ใช้คนตัด แล้วก็รถดูดนะครับ ยอดมาก นี่พวกนี้ดกมาก อันนี้จะเป็นฝีมือพวกเราแต่งกิ่งนะครับ ฝีมือก็เป็นฝีมือคนไทยครับผม เก็บเกี่ยวก็น่าจะเป็นคนไทย แล้วก็การดูแลรักษาก็เป็นคนไทยครับผม คนไทยทำได้ทุกอย่างนะครับ คนไทยอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ก็ น่าภาคภูมิใจเหมือนกัน <laughs> สำหรับคนไทยนะครับ ผลผลิตนี้เกิดไม่ได้ก็ไม่มีคนไทยนะครับ แล้วแต่ขนาดของปีนะครับผม คนไทยเขาบอกว่าเป็นคนขยัน แล้วก็ มุ่งมั่นนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียว เมานะครับกับการพนันเท่านั้นเอง ข้อเสีย <laughs> ถ้า กระจัดข้อเสีย สองสาม อย่างนี้ไปโอเค ทุกอย่างดีหมดครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม คนเราไม่มีอะไรดีทุกอย่างนะครับ มีพลาดบ้าง มีดีมีร้ายบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของมนุษย์ ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม มาเดินชมต่อ นี่ ดกมากๆ จะไปให้สุดแถวนะครับ มาดูด้วยกัน การแต่งกิ่งก็มีให้ดูนะครับ มีให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ต้อง กลับไปดูย้อนหลังนะครับท่านผู้ชม ใน playlist เกี่ยวกับองุ่นนะครับ เราจะมีขั้นตอนการแต่งกิ่งให้ชมกัน แล้วก็วิธีการดึงลวด แล้วก็วิธีการสเปรย์ยา ก็วางยานะครับผม ใช้สารเคมีแล้วก็เป็น กระจุกกระจุกแล้วก็วางวางครับสีแดงนะครับ จะเป็นการรักษาป้องกันแมลงนะครับ ตรงนี้ก็ ดกเป็นพวงครับผม ดกเป็นพวง ต่อไปวันหน้าคราวหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปชมสายพันธุ์อื่นๆนะครับ จะมีสายพันธุ์ชีลาดนะครับ แล้วก็กระบองเน่นะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งหลากหลายครับผม แต่ว่าอยู่ไกล แต่ว่าตอนนี้เอามาลาเบกก่อน เพราะว่ามันจะ สุกเกือบหมดแล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยให้มันเข้า ยีสต์ก่อน นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ พอแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมา ชมกันต่อ คุยกันต่อ นี่ สายพันธุ์มันละเบก ว้าว ลมแรงครับ ลมแรงมาก ตรงนี้ก็ดกนะครับ ตกดำนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว